อยู่กันที่ม่อนจ๊อด เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่เลย แบบว่ามีคนมาเช็คอินเยอะ แล้วก็แบบมาเที่ยวถ่ายรูป เยอะมากวันนี้เราก็เลยมีโอกาส ได้ลองมาเที่ยวดู โอ้โหรถสวยมาก ไป เดี๋ยวเราลองไปเที่ยวดูจุดอื่นๆ เขาจะมีแบบว่าให้ถ่ายรูปให้นั่ง กินกาแฟแต่ว่าจะต้องไปซื้อ ตั๋วก่อน เนี่ย buy ticket ต้องเข้า คือต้องแบบว่า ซื้อตั๋วแล้วน่าจะไปแลกเครื่องดื่มได้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ส่งตัวแทนเข้าไปซื้อละ อันนี้ค่าเข้าคนละเท่าไหร่
100 บาท
คนละ100 บาท
เราไปแลกเครื่องดื่มได้เหรอ
เขาจะให้น้ำมาคนละขวดน้ำดื่ม
อ๋อให้น้ำคนละขวดแค่นั้น
ก็ให้ริบแบนมา ให้ผูกข้อมือกับทุกคน นี่
อ๋อแค่นี้เหรอ
ให้ไปมา
นึกว่าไปแลกกาแฟได้ไม่ได้ใช่ไหม
น้ำเปล่าคนละขวด
<laughs> น้ำเปล่าคนละขวดอ่ะโอเค นี่เราก็ติด เขาจะได้รู้ว่าเราจ่ายเงินแล้ว บ้านนี้สวยจังเลยแต่ว่าเป็น private zone เข้าไม่ได้ชื่นชมข้างนอก แต่สวยดี ป่ะ นี่เราก็เข้ามาข้างในละ เขาจะมีแบบว่า มีรถเป็นจุดๆนะ เอาไว้แบบไปนั่งถ่ายรูปอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ มันมีหลายคัน มีแต่รถแบบรถเก่าๆ รถคลาสสิก โอ้โห กว้างมาก แล้วแบบว่า ดูภูเขา ธรรมชาติแบบสุดๆเลย แล้วก็ เดินเข้าไปเรื่อยๆก่อน เราจะ แวะพักถ่ายรูปกันเป็นจุดๆ <laughs> โดยจุดประสงค์หลักส่วนใหญ่ก็มาเที่ยวชมวิวธรรมชาติแล้วก็ถ่ายรูปนี่ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนดีกว่า
นะ แล้วคนเยอะ
สถานที่กว้าง
แต่ว่า คนเขาว่าอย่างอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแต่ว่าเขาให้แบบรายละเอียดดีมากตรงที่ว่าเขาจะมีเก้าอี้ แต่ละจุดเลย นี่เขาจะมีเก้าอี้ให้ปีน อ่ะลองปีนสิ นางแบบนางแบบนางแบบ เราจะถ่ายรูปใช่ไหม ฮั่น <laughs> ลองตัวนี้ได้ไหม อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ โอ้โห คือมันเขาให้รายละเอียดดีมากอ่ะ อันนี้ก็ถ่ายรูปได้สวยเลย นะ ให้รายละเอียดดีมากว่าจะต้องมีเก้าอี้ ถือว่า งานดี ทำงานได้ดี สิ่งเลย นะ เดี๋ยวไปจุดต่อไป อันนี้ก็เป็นจุดนั่งพัก สมมุติว่า เดินเล่นถ่ายรูปไหนๆละ มีโซนไว้ให้ด้วย สวยมาก รถแต่ละคันคือสวยมากอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า เอาบัตรประชาชนมาทำอะไร อันนี้คืออะไรเหรอ อ๋อ พ็อปสำหรับยืมถ่ายรูป
เอาลองอย่างนี้ปะ ไปดูอะไรพี่
ใช่แล้วมาคืน อ๋อ มี prop ให้เช่าถ่ายรูป เอ้ยไม่เช่า ยืม ให้ยืม ให้ยืมเฉยๆอ๋อ
พวกในกระติมคนงาน
ทางปีกนกนี่ <laughs> แต่ละคนเลือก prop กัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นมุมสวนดอกไม้ สวยเชียว มุมนี้สวย ถ่ายรูปสวย อันนี้ก็อีกมุมนึง ก็มีแบบว่ามุมให้ถ่ายรูปเป็นจุดๆ จุด โน้นแล้วตรงนู้นน่าจะเป็น เหมือนจะเป็นไร่ชานะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆ โอ้มุมนี้ก็สวนดอกสวยเหมือนกันเนี่ย โอ้ สวยมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อีกมุมหนึ่ง นี่สวยงามมาก เมื่อกี้เรามองไกลๆอ่ะเรานึกว่าเป็นไร่ชาแต่ว่าไม่ใช่เป็นสวนดอกไม้ นี่ เป็นแบบดูไกลๆดูไกลๆเหมือนมาก ดอกอะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ดอกจะเป็นสีม่วง นี่ ดอกสีนี้ โอ้สวยเลย โอ้บรรยากาศดีมากอ่ะ โอ้อีกหน่อยน่าจะมีโซนข้างบนแน่เลย สวยจริง นี่ก็จะเป็นโซนแบบเหมือน ต้นกระบองเพชรเนาะ สูงๆ แต่ว่าทำเป็นแนวแนวทำเป็นแนวไว้ สวยดี เก๋ๆ นี่ ใครมี ถ่ายรูป โอ้สวยดี
ถ้าโดนตัวก็หมดนี่แหละ
อ่ะทดสอบความผอม <laughs> เขาไม่ให้เข้าก็จะเข้า ออกมาได้ไหมน่ะ เออ ทดสอบความผอม ทดสอบความผอม โอ้โห ผอมอยู่
ยัง
<laughs> เป็นโซน ข้างแบบเหมือนริมแม่น้ำริมทะเลสาบ เขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยว มีไอติม มีอาหาร เนี่ยไม่ต้องกลัวหิว โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่นทางฝั่ง ริมน้ำบ้างดีกว่า โอ้ นี่ต้องไปถ่ายตรงนู้นเนาะ ความจริงต้องไปถ่ายตรงคำว่าม่อนจ๊อดเนาะ
อืม ใช่เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายตรงนั้นกัน
มันไกลอ่ะ
ใช่เนี่ยถ่ายแบบน้องคนนี้ถ่ายสวยดีนั่ง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่าย
เนี่ยเป็น วิวโซนทะเลสาบ มีเรือด้วย โซนอาหารแล้ว แล้วก็เขามีขายอาหารเขาก็จะมี ที่นั่ง ไว้ให้ทานด้วย มาถึงแล้วเรือใบ นี่โซนนี้
เราต้องบังก่อนก้ามันจะตัวใหญ่อ่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือน โซนจะสุดท้ายละ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือน ร้านอาหารร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ โอเค เราจะ มองกันประมาณนี้ เพราะว่าเหนื่อยละ ได้เวลากลับยังไงวันนี้ ขอจบ คลิป ม่อนจ๊อดเชียงใหม่ไว้ แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่างสวยเลยต้องมานะเนี่ยมาเชียงใหม่ก็ต้องมา